เดียวกันไหมครับ หรือว่าคนละตัวกันครับ
จิตกับความคิดคนละอันตัวความคิดเนี่ยเป็นผืนนา ตัวจิตนี่คือลำแสงที่ไปหรือเมล็ดพืชที่ไปตั้งบนผืนนา
ครับ อย่างตอนนี้ผมตอนนี้เราเราอยู่กับลมหายใจแล้วเราคิดแวบไปว่าเราไปทำอย่างนั้น
อ่า อ่า
แล้วเราบอกเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้เรากำลังนั่งฟังทำอยู่เราดึงกลับมาตรงนี้
อ่า อ่าอ่า ใช่
ไอ้ที่ดึงกลับมานั้นคือความคิดหรือคืออะไรครับอาจารย์
สัตว์สัตว์เป็นคนเดินมรรค
ครับ
เพราะสัตว์เป็นคนติดขันธ์ห้า
ครับ
ขณะที่คิดเนี่ยวิญญาณไปปฏิทิตัง
ครับ
ใน ในสัญญาแบบนั้นแหละที่กำลังคิด
ครับ ครับ
พอดึงกลับมาเนี่ยจิตดวงนั้นเนี่ยต้องดับ
ครับ
จิตดวงใหม่เกิด
ดึงกลับมาอยู่ตรงนี้ปัจจุบัน
เก็บอ่ากลับมาตั้งในปัจจุบันในกาย
อ๋ออย่างนี้เราก็ดึงได้เรื่อยๆเลยครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องดึงได้เรื่อย
ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ดึงมันตลอดเช่นเราเดินอยู่สมมุติผมพูดกับอาจารย์อยู่ตอนนี้ครับ
ๆใช่ ถูกต้อง
แล้วผมไปคิดเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแบบไหน
อืม อืม
ผมดึงกลับมาเลยเพราะตอนนี้เราคุยกับอาจารย์อยู่นะ
อืม ใช่
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
ถูกต้องเลยเนี่ย ทำได้ตลอดเวลาและเนี่ยเป็นอริยะเลยอะ
อย่างนี้เราต้องฝึก ตลอด
โสดาบันเนี่ยจะทำแบบนี้ได้ได้อยู่ตลอดทั้งวัน
เพราะว่าผมผมใช้สูตรอย่างนี้ครับ
อืม
ที่ผมฟัง YouTube ที่พระอาจารย์สอนนะครับผมก็เลยคิดของผมเองว่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมคิดออกไปทางอื่น
อืม
เช่นผมกำลังกินข้าวอยู่
อืม
แล้วผมไปคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมจะต้อง จะต้องไปไปทำสิ่งนั้น
อืม
ผมดึงกลับมาเลย
อืม
แล้วก็ผมก็บอกว่า เรากำลังกินข้าวอยู่นะ
อืม
ผมไม่บอกภรรยาด้วยครับไม่บอกใครเลยครับบอกตัวเองเรากำลังกินข้าวอยู่
อืมอืม อืม
อย่างนี้ถือว่าเป็นการดึงมาไหมครับ
ใช่นี่แหละนี่แหละตรงเป๊ะ อ่าดึง
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้โอเคแล้วเพราะผมผมพยายามผมทำอย่างนี้ไม่กล้าบอกใครเลยครับ
ทำได้ตลอดเลยนี่แหละ อ่าถ้าการเราเห็นจิตในจิต
กลัวว่าเดี๋ยวคนเขาว่าเราจะเพี้ยน
อืม
ครับอย่างนี้
เนี่ยเราเห็นเราเห็นการเคลื่อนไหวของจิตหมดนะเฮ้ยไปละนึกกลับ
ครับอย่างนี้ถ้าผมทำถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
เป๊ะเลย
เพราะเมื่อกี้ผมคุยกับอาจารย์อยู่ตอนนี้ผมอยากจะไปสูบบุหรี่
อืม
ผมดึงจิตออกมาเลยดึงดึงกลับมาว่าไม่สูบบุหรี่เพราะเรากำลังฟังอาจารย์อยู่นะ
อ่า อ่า ใช่ นั่นนะ พอเราดึงกลับมาเรื่อยๆนะ เราจะเห็นเกิดดับเรื่อยๆเนี่ยต่อไปมันจะจะเริ่มเข้าใจว่าเอ้ยจิตไม่ใช่ของเรา เนี่ยเข้าใจเอ้ยจิตไม่ใช่ของเราเดี๋ยวมันเกิดดับเกิดดับ เห็นว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติความเข้าใจตรงเนี้ยมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ
อย่างอย่างตอนนี้พูดฟังพระอาจารย์สอนอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วมันมีจิตแวบหนึ่งว่า อยากจะกลับบ้านแล้ว
อืม
ผมดึงกลับบอกแล้วก็บอกเราฟังพระอาจารย์สอนอยู่นะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็นั่งต่ออย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
นี้ถือว่าเป็นการดึงกลับแล้วใช่ไหมครับ
นะ เป๊ะเลยเนี่ยละนันทิเลยนะอืม
ขอบพระคุณครับ
เนี่ย ต้องทำเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยสูตรเนี่ย เราทำได้ตลอดเลย เราเราจะรู้ว่า หลักการตรงเนี้ย จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเราทำได้ตลอด